เราเจอตัวอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะจัดการเลยพอนโอ้ยตัวนี้ตัวนี้ก็มีพี่พ่อพี่พอนนีง่ไงนี่ไงจัดการเลยสวัสดีเจสตจะติติดตามช่องสุกวยนะครับสวัสดีค่ะเพืพ่อนๆวันนี้ กับพี่โป้และน้องแป พี่เฟียนครับมามาเห็นกบ,บนะครับอยู่กลางสระน้ำเห็นเป้า่าใช่แล้วก็มีมังกรด,ด้วยเห็นไหมว้าวเดี๋ยวเราจะไปเล่นเครื่องเล่นนั้นกันนะเด็กๆขึ้นไปกันเลยไหนเราจะลองเรือไหนกันดีเรือน,นี้ละกันนะคะอรุณญา ตอนนี้เราอยู่บนไหนเนี่ยทำไมทำไมกบตัวนั้นทันหลังให้เราอ่ไมีหัวใจให้เราเลยโหโหเองมากเลยเพื่อนหมุนหมุนติ้วๆเลยนะครับน่ากลัวไหมอะคือ วนอยู่ที่เดิมเลยใช่ไหมครับใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จอดแล้วนะเป็นไงพี่โป้หายยางหายเป็นหัวยางเปอนหัวมากเรืาา <S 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 เอจอดแล้วค่ะไปเด็กๆลงได้เลยนะคะ,อะถอดถอดเบลก่อนต่อไปเราจะมาขึ้นรถโรงเรียนรถตำริง,งรถตำรวจกันนะคะนี่มีรถหลายคันเลยอะ่ะเด็กๆจะเลือกคันไหนดีคันสีดำเลยเหรอ ่ะขึ้นไปเลยนะครับนี่รถอะไรอ่ะรถสีดำรถตำรวจใช่ไหมครับโอเค ตำรวจคนนี้ยังออกมาไม่ได้มา <c oughs> เราเจอตัวอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะเราโอ้โหเด็กนักเตะตัวนั้นกำลังอ้าปากกำลังอ้าบังอ้าบเลยอนะ่ะพี่พอร์ตี่เซียดด่านต่อไปจะนั่งรถไฟเข้าไปล่าเด็กนักเตะนะครับเพื่อนพี่พอร์ตกล้าไปไหม <c oughs> พี่พอร์ตเคยมาเล่นหรือยังอ่ะเนี้ยโ <c oughs> อ,อเคยเล่นแล้วใช่ป่าวเดี๋ยวเรามาเล่นอีกรอบนึงนะ <c oughs> มาพี่พอร์ตตอนนี้เราขึ้นรถกันแล้วนะคะ ไา้เด็กสาวอยู่บนหัวเราเลยอ่ะน่ากลัวไหมยิงยิงก่อนเลยยังไงยิงเยี้ไปแล้วนะทีมฮอสเราต้องหมดก่อน อจากปากถ้ำในโถเสาร์นะพี่พอสเสียมตัวจอดแล้วนะคะ